โอ้พี่น้องเบิ่งกันดีครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม โอ้ โห โอ้ อ้าวทั่ว ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก รอบสุดท้าย นะฮะรอบสุดท้ายของปี67แล้วโอ้ บ่ได้คิดว่าจะได้กินอึ่งอีกเที่ยนะผมนะ รอบสุดท้ายของแท้ครับผม โอ้ ที่โตมันแดงว่าไม่อย่างนี้ แม่ผมมัน เอาไปใส่เกลือ นี่แม่ผมเป็นคนต้มนะ เปื่อยบักคักเลยครับผม เนี่ย ถ้าเวลาเขาเอาไปนอกเกลือพี่น้องนะครับเนื้อมันสีแดงๆแบบนี้พี่น้องเนี่ย นะตัวมันสีแบบแดงๆจากหน่อยนะครับเราเฮ็ดให้ความแซ่บมันลดลง สดๆนะฮะสดๆแบบโอ้บ่ต้องเอียงมากมายดอก นี่ครับผม สดคักสดเนี่ย พี่น้องมึง มีแต่ห่วงไข่ครับผมนะมีแต่ห่วงไข่นะพี่น้องไม่ต้องเอียงมากมายดอก ไก่กันหลายหลายโอ้เอา ต้องเบิ่งดีๆ อันนี้มันฝนสองแล้ว เวลาอึ้งฝนสองนะต้องมึงให้ดีนะพี่น้องเนอะเพราะว่ามันออกจากการจำศีลแล้วมันมากินอัน กีวานขี้เหนียแล้ว มันกินพวกกีวานขี้เหนียนะ ว้ายมันอยากต้มบ่ มันอยากถึกต้มบ่ เดี๋ยวมึงได้ต้มถึงสมใจนะมึงเดี๋ยว ไปไปไป ไป เอาขึ้นไปไปไป ไปพี่น้องเมืองเหลียวเมือง เอาไปสู่เอา ร้อนไปทางอื่น มื้อนี้กินแบบเบาๆนะ พี่น้องว่ากินแบบซ่าๆมึงอยากมือนะพี่จ้านั้นจัดให้ ผมก็บอกได้ว่าผมกินเร็วได้พี่น้อง ปกติ ไข่แบบนี้เอาทิ้ง นะฮะเอาทิ้งเลย เอินไข่มันฟอแล้ว นี่แต่ไข่แบบ ฟอๆไข่แบบเยลลี่เนาะ โอ้ยเนาะ Why? เข้ามาสู่บันนี้เอา เอาสู่เอาไปพูดไปนะฮะบ่ต้องอย่างมากมายดอกมันนี่ใกล้หลายนะฮะต้องขอโทษขอไปหลายนะฮะพ่อกับพี่จ่าแบบนี้ซูมือซูเวนนะฮะมื้อนี้อยู่หลังบ้าน ก็จะพาพี่น้องไปส่งมันก็มาวนนี่นะใกล้เดี๋ยวเปลี่ยนเมนูครับผมนะฮะบ่ต้องอย่างมากมายดอกอันบักเนี่ยบักเหลืองๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะจัดการมันก่อนนะฮะเดี๋ยวทามึงกันแล้วกันนะฮะบ่ต้องอย่างมากมายดอกสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ